สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ The PANNAVIT และนี่คือ The People เรื่องราวจากผู้คน อัมเบกา สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ The PANNAVIT และนี่คือ The People เรื่องราวจากผู้คนครับ แล้วก็ไม่ต้องตกใจครับ ฉากใหม่ที่ใหม่บ้านใหม่ ห่างหายไปเดือนกว่านะครับ เพราะเหตุผลง่ายๆเลยครับ ผมกำลังวุ่นวายกับการย้ายบ้าน แล้วก็มีสารพัดเรื่องจิปาถะเข้ามานะฮะทำให้ ไม่สามารถ ไม่สะดวกไม่มีเวลาที่จะไปจัดการเรื่องคลิปทั้งหลายได้ แต่ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มกลับเข้าที่เข้าทางแล้วครับ และรับรองเลยว่าเดือนต่อจากนี้นะครับ ตลอดสิงหาคมคุณอาจจะเจอคลิปผมแบบอัดแน่นเต็มเหยียดเลยก็ได้นะฮะเอาละฮะสำหรับเรื่องราวของ Deep Purple ตอนนี้เป็นการ ฉลองบ้านใหม่ด้วยนะฮะก็จะพูดถึงบุคคลสำคัญบุคคลหนึ่งครับ ซึ่ง ก็โฆษณาไปแล้วแน่นอนครับ เรากำลังจะพูดถึงดร.อัมเบกาครับ ซึ่งนี่คือ The People ที่พูดถึงคนอินเดีย น่าจะเป็นคนแรกเลยก็ได้นะฮะอัมเบกาถือเป็นบุคคลที่เกิดอยู่ในชนชั้นจันทานครับ ถือว่าเป็นชนชั้นที่ต่ำของต่ำและต่ำที่สุดของอินเดียทีหนึ่ง แต่จันทานคนนี้กลับมีอุดมการณ์แรงกล้าครับในการที่จะต่อสู้และสร้างสรรค์สังคมอินเดีย โดยเฉพาะการปลดแอกวระบบวรรณะครับ ดร.อัมเบกาคือบุคคลผู้ที่ เขียนรัฐธรรมนูญอินเดียหลังจากที่อินเดียได้รับเอกราช และในรัฐธรรมนูญของดร.อัมเบการะบุชัดเจนเลยครับว่า อินเดียไม่มีระบบวรรณะ ซึ่งแน่นอนว่าเขาทำให้เกิดการกระทบกับบุคคลกับกลุ่มคนมากมายในสังคมที่ยังคงยึดถือระบบวรรณะในเวลานั้นนะฮะ เพราะว่าไอ้เรื่องระบบวรรณะเองเนี่ยก็เป็นเหตุผลที่ทำให้อินเดียกับปากีสถานต้องถึงขั้นแยกตัวออกจากกันรวมถึงบังคลาเทศด้วยเนี่ยนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับอัมเบกาก็ได้รับยกย่องเป็นบิดาแห่งรัฐธรรมนูญอินเดีย และเขาก็เป็นผู้ที่มุ่งมั่นเหลือเกินครับที่จะให้ชาวอินเดียทุกคน เท่าเทียมกันภายใต้กฎหมาย ซึ่งอันอาจจะไม่ได้เพียงพอกับอัมเบกาในช่วงชีวิตของเขาอาจจะไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะครับ เพราะระบบวรรณะมันฝังรากลึกแล้วก็กลายเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับการพัฒนาของอินเดียเลย ซึ่งแนวทางหนึ่งซึ่งอัมเบกานำมาใช้เพื่อที่จะปลดแอกระบบวรรณะคือการฟื้นฟูศาสนาพุทธครับ เพราะว่ามันเป็นศาสนาทางเลือกของกลุ่มคนที่ถูกกดขี่ดังนั้นนะฮะในเวลาเราเรียนหนังสือเรียนสมัยมัธยมประถมและดร.อัมเบกามักจะอยู่ในวิชาพุทธศาสนานะครับแล้วก็บอกว่าเป็นชาวพุทธตัวอย่าง โอเคครับผลงานด้านพุทธศาสนาของดร.อัมเบกามีครับแต่การรื้อฟื้นศาสนาพุทธของดร.อัมเบกาไม่ได้เป็นไปด้วยศรัทธาหรือความเชื่อนะครับแต่มันมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่น้อยที่สุดครับอัมเบกาก็คือบุคคลที่ยืนหยัดว่ากฎหมายมีไว้เพื่อปกป้องและคุ้มครองประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมกันนั่นเองครับ ดร.อัมเบกานะครับทีนี้ชื่อจริงนามสกุลจริงของท่านเนี่ยออกเสียงตามภาษา HD เลยก็เท่าที่ออกได้นะครับคือ พิมมาวราวารามยีอัมเบกานะครับท่านเกิดเมื่อวันที่ 14 เมษายนครับในปี 1897 ในตระกูลสังปาละก็คือเป็นกลุ่มจันทานครับถือว่าเป็นตระกูลจันทานชนชั้นที่ต่ำของต่ำและต่ำที่สุดของสังคมอินเดียคือถ้าย้อนกลับไปเราศึกษาเรื่องระบบวรรณะในอินเดียนะครับเราต้องลองพิจารณาระบบวรรณะในอินเดียระบบวรรณะที่เราท่องมีอยู่4อันใช่ไหมครับพราหมณ์กษัตริย์แพทย์สูตร4วรรณะนี้ถือกำเนิดมาตั้งแต่ตอนที่ชนอารยันเข้ามาปกครองอินเดียนั่นก็คือเป็นวิธีการที่อ้างศาสนาเพื่อที่จะควบคุมคนหมู่มากในอินเดียซึ่งเป็นชาวดราวิเดียนซึ่งเป็นชนพื้นเมืองของอินเดียผิวดำผมหยิกเนี่ยนะครับในขณะที่ชนอารยันผิวขาวผมตรงเนี่ยเขามีจำนวนน้อยกว่าวิธีการที่เขาจะควบคุมคนที่อยู่ใต้กว่าก็คือสร้างระบบวรรณะหรือระบบชนชั้นขึ้นมาเพียงแต่ระบบวรรณะของอินเดียมันไปผูกโยงกับเทพเจ้าครับไปผูกโยงกับศาสนาและความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมามันก็เลยมีความเข้มข้นมากกว่า ระบบวรรณะอินเดียเข้มข้นมากชนิดว่าเกิดในวรรณะไหนคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวรรณะได้นะครับไม่สามารถขยับชนชั้นได้เลยคุณจะต้องอยู่อย่างนั้นไปทั้งชีวิตแล้วยังมีกฎข้อห้ามด้วยว่าห้ามแต่งงานระหว่างวรรณะซึ่งถ้าเกิดมีการแต่งงานระหว่างวรรณะลูกที่เกิดมาจะกลายเป็นจันทานครับจันทานก็คือทาสดีๆนี่แหละ ไร้ความเป็นมนุษย์โดยสิ้นเชิงเลยคือต่ำของต่ำและต่ำที่สุดอีกทีหนึ่งซึ่งอันนี้คือโครงสร้างแบบง่ายๆนะครับหรืออธิบายแบบคร่าวๆแต่ถ้าใครสนใจศึกษาระบบวรรณะจริงๆเราจะพบว่าระบบวรรณะอินเดียเนี่ยมันมีรายละเอียดยิบย่อยแบบย่อยๆๆๆออกมาอีกนะครับแบบว่ายิ่งเวลานานเท่าไหร่การแบ่งกลุ่มคนในสังคมเพื่อควบคุมคนต่างๆก็จะมีรายละเอียดมากขึ้นจันทานยังมีการแบ่งย่อยด้วยนะครับเป็นจันทานชั้นสูงจันทานชั้นล่างแล้วแต่กลุ่มคนแล้วแต่ว่าคุณเกิดมามีสายเลือดทางไหนก็ตามแต่เอาเป็นว่าจันทานคือกลุ่มที่ต่ำต้อยที่สุดในอินเดียตามศาสนาฮินดูเขาไม่มีสิทธิ์อะไรเลยครับเอาเป็นว่าแค่ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เขายังไม่มีเลย ครอบครัวของอัมเบกานะครับอาศัยอยู่ที่เมืองมฮอครับซึ่งพ่อของอัมเบกาทำงานเป็นทหารของอังกฤษนะครับทำให้ตระกูลของเขาเนี่ยมีความก้าวหน้ามากกว่าจันทานกลุ่มอื่นๆและส่งผลให้ อัมเบกาได้รับการศึกษาครับเพราะว่าตระกูลสังปาละเนี่ยให้ความสำคัญด้านการศึกษาและพ่อของดร.อัมเบกาก็เคี่ยวเข็นลูกๆให้ได้รับเรียนการศึกษาต้องไปเรียนหนังสือครับเพราะว่าดูเหมือนว่าตระกูลนี้จะไปทำงานให้กับทางฝ่ายอังกฤษก็คงจะรับค่านิยมของอังกฤษเข้ามาไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ไอ้การผลักดันเรื่องการศึกษาเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าถึงขั้นที่ว่าครอบครัวสังปาละเนี่ยย้ายไปอยู่ในบอมเบย์ซึ่งปัจจุบันก็คือเมืองมุมไบครับตอนที่อังกฤษปกครองเนี่ยเขาเรียกบอมเบย์ แต่มันก็เริ่มประสบปัญหาทางการเงินครับเพราะมุมไบเป็นเมืองอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ถ้าคุณไม่มีเงินมากพอคุณก็ยากที่จะอยู่ที่นั่นได้พี่ชายของอาเบกาจำเป็นต้องเลิกเรียนครับแล้วก็ไปทำงานในโรงงานเพื่อหารายได้มาค้ำจุนครอบครัวและอัมเบกาก็กลายเป็นบุคคลที่ครอบครัวคาดหวังครับที่ให้ส่งเรียนหนังสือและจะได้เจริญก้าวหน้าในชีวิตการงานของตัวเองต่อไปนะครับแต่แน่นอนครับอัมเบกาเกิดในชนชั้นจันทานอัมเบกาก็เลยต้องเผชิญการกีดกันทางวรรณะที่สุดแสนจะเลวร้ายของอินเดียเลยครับ นามสกุลเดิมอย่างสังปาละเนี่ยนะครับพอย้ายมาอยู่ที่มุมไบก็ต้องตั้งตามภูมิลำเนาก็คือตั้งคือจันทาเนี่ยนามสกุลเขาอยู่ที่ไหนก็จะต้องไปตั้งชื่อตามนั้นนะฮะเพราะว่าจะได้รู้ว่ามาจากไหนก็เลยต้องเป็นอัมบาวาเดกาซึ่งก็คืออัมเบกานั่นแหละครับเป็นสถานที่ที่พวกเขาอยู่ซึ่งก็คือชุมชนจันทานและบอกเลยว่าเขาเป็นจันทานดังนั้นครับในขณะที่เรียนอยู่อัมเบกาต้องถูกปฏิบัติหลายๆอย่างที่ไม่เป็นธรรมและไร้ศักดิ์ศรีความมนุษย์เช่นครูเนี่ยให้เอาผ้าปูเก่าๆมานั่งแยกจากเพื่อนนักเรียนครับอัมเบกาไม่มีเพื่อนเลยครับไม่มีใครมาเล่นด้วยไม่มีแม้กระทั่งข้าวกินเขาต้องจำเป็นต้องกินน้ำโดยใช้มือรองครับเพราะเขาไม่สามารถใช้แก้วได้และเขาถูกห้ามเรียนภาษาสันสกฤตครับเพราะภาษาสันสกฤตเป็นภาษาที่เขียนในคัมภีร์พระเวทและภาษาศักดิ์สิทธิ์ที่มีแต่ชนชั้นพราหมณ์กษัตริย์เท่านั้นที่จะเรียนได้แต่เมื่อจันทานมันต้อยต่ำและแปะเปื้อนโดยสายเลือดการศึกษาภาษาสันสกฤตอันศักดิ์สิทธิ์ทำไม่ได้ครับดังนั้นอัมเบกาจึงถูกตีตราและถูกเลือกปฏิบัติโดยระบบวรรณะมาตั้งแต่เกิด แต่ว่า โชคดีครับอัมเบกาเป็นคนที่มีความมีโชคดีอยู่ในตัวเพราะเขาได้รับโอกาสดีๆเมื่อกฤษณาจีเคฟชวาอัมเบกานะครับครูวรรณพราหมณ์ซึ่งเอ็นดูเขาเป็นพิเศษเนี่ยอนุญาตให้เขาเปลี่ยนนามสกุลครับจากสังปาละจากอัมบาวาเดกามาใช้เป็นอัมเบกานามสกุลเดียวกับคุณครูของเขาซึ่งเป็นวรรณพราหมณ์จนทำให้คนขายคนเข้าใจผิดครับว่าดร.อัมเบกาเนี่ยเป็นวรรณพราหมณ์แต่ซึ่งถามว่าการเปลี่ยนนามสกุลมาใช้นามสกุลของพวกพราหมณ์เนี่ยมันดียังไงมันลดแรงเสียดทานครับเพราะจากเดิมที่อัมเบกาเนี่ยได้รับการปฏิบัติที่มันเลวร้ายมากๆไม่มีความเป็นมนุษย์พอเปลี่ยนมาในนามสกุลพราหมณ์ปั๊บ เปลี่ยนเลยครับเขาได้รับการปฏิบัติอย่างดีถูกยกย่องถูกมีเพื่อนได้คุยได้รับปฏิบัติอย่างดีมากๆด้วย นะฮะซึ่งอัมเบกาเนี่ยก็เลยสรรเสริญครูคนนี้กฤษณาจีเนี่ยนะครับยืนอย่างมากเลยและนามสกุลของกฤษณาจีก็ช่วยเบิกทางให้เขากลายเป็นบุคคลสำคัญที่จะทุบทำลายและปลดแอกระบบวรรณะในอนาคตนั่นเองครับ ในปี 1907 ครับอัมเบกาเรียนจบจากโรงเรียนมัธยมปลายเอนฟริสโตนซึ่งนับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับชนชั้นจันทานนะครับไม่มีคนชนชั้นจันทานคนไหนสามารถเล่าเรียนถึงขั้นจบม.ปลายได้ ดังนั้นครับเมื่อมีการเลี้ยงฉลองการเรียนจบอัมเบกาครับได้รู้จักกับพุทธศาสนาครั้งแรกตอนที่เรียนจบนี้ครับซึ่งถามว่าคนที่เอามาบอกนั้นเขาชื่อคนที่เอาพุทธศาสนามาทำให้อัมเบการู้จักเนี่ยคือกฤษณาจีอาราชุนเกลุสการซึ่งเป็นนักเขียนนวนิยายภาษามราตีนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในภาษาของอินเดียแล้วก็เป็นนักสังคมสงเคราะห์ แล้วก็กฤษณาจีอาราชุนเกลุสการเนี่ยได้ทำหนังสือพุทธประวัติซึ่งเขาเป็นคนเขียนด้วยแล้วเขาก็มอบให้กับอัมเบกาตอนนั้นแหละครับอัมเบกาเริ่มศึกษาเรื่องพระพุทธเจ้าอย่างจริงจังและเขาก็เริ่มสนใจแต่ตอนนั้น อัมเบกายังคงเป็นฮินดูตามเดิมนะครับความเป็นคนตั้งใจศึกษาใฝ่เรียนรู้ของอัมเบกานี่เองครับทำให้เขาได้รับทุนการศึกษาในระดับปริญญาตรีในด้านเศรษฐศาสตร์และรัฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยบอมเบย์จากมหาราชสยาจีราวคยาวาที่3ซึ่งเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองรัฐบาโดราซึ่งเป็นรัฐหนึ่งในอินเดียหลายๆรัฐเนี่ยนะครับ หลังการจบแล้วหลังจากเรียนจบในปี 1913 นะครับเขาก็ทำงานตอบแทนมหาราชสวาจีเนี่ยนะฮะโดยเขาย้ายตำแหน่งใหม่ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าไม่ได้มีงานประจำถาวรประกอบกับพ่อของเขาเสียชีวิตเขาก็เลยตัดสินใจต้องลาออกครับแต่ว่ามิถุนายนปีเดียวกันนั่นเองครับอัมเบกาก็ได้รับทุนจากมหาราชสยาวาจีราวะเนี่ยนะฮะให้ไปเรียนต่อปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียประเทศสหรัฐอเมริกาครับโดยมีเงื่อนไขว่าต้องกลับมาชดใช้ทุนนะเมื่อเรียนจบ ในสหรัฐอเมริกาครับอัมเบกาคบหาใครก็ได้ครับปราศจากระบบชนชั้นเพราะที่อเมริกาดินแดนทุกคนเสรีภาพและทุกคนเท่ากันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีระบบวรรณะ อัมเบกาสามารถคบหาใครก็ได้ครับซึ่งช่วยให้อัมเบกาเห็นศักยภาพของประชาธิปไตยครับที่จะทำให้สังคมเกิดความเสมอภาคกันมากขึ้น พร้อมคันนั้นเขาได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับสิทธิอันเป็นรากฐานที่จะขับเคลื่อนสังคมอินเดียให้ก้าวหน้าได้ เมื่ออัมเบกาเรียนจบครับในปี 1919 เขากลับตัดสินใจที่จะไม่กลับอินเดียครับเขาไปเรียนต่อที่ลอนดอนประเทศอังกฤษโดยขยายทุนไปอีก1ปีแต่ก็เรียนไม่จบครับเพราะว่ามหาราชเนี่ยเรียกตัวกลับให้มาทำงานชดใช้ทุนเขาก็เลยต้องกลับอินเดียครับ อัมเบกาเดินทางถึงอินเดียในปี 1917 ครับเขาทำงานเป็นเลขานุการในกองทัพของมหาราชสยวจีนะครับแต่ว่า เขาหนีครับเพราะว่าเขาถูกเหยียดวรรณะ แน่นอนครับคนวรรณะพราหมณ์ซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของอัมเบกาต่างรังเกียจเขาครับแล้วก็ร้องเรียนต่อมหาราชว่าไม่สมควรให้คนชนชั้นจันทานมาเป็นผู้บังคับบัญชาของชนชั้นวรรณะโดยของชนชั้นพราหมณ์โดยเด็ดขาดแต่ว่าทุกอย่างเงียบงันครับเพราะมหาราชเนี่ยเลือกที่จะเงียบ ช่วงนั้นเองครับเขาถูกชาวปาซีกลุ่มหนึ่งไล่ออกจากหอพักครับหลังทราบว่าเขาเป็นจันทานทำให้อัมเบกาตัดสินใจเดินทางออกจากบาโรดาครับแล้วก็กลับไปอยู่ที่บอมเบย์ปีแรกที่บอมเบย์อัมเบกาทำงานอย่างยากลำบากครับเพราะว่าไม่มีใครรับเขาเข้างานเพราะว่าเขาเป็นจันทานไงจันทานมีหน้าที่แค่ไปกวาดถนนเก็บขยะเก็บขี้เก็บเยี่ยวก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องมาทำงานหรูหราต่อมาครับมหาวิทยาลัยพาณิชย์และเศรษฐศาสตร์ซิมเนตนะครับเสนอตำแหน่งอาจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ให้เขาเป็นเวลา2ปีครับอัมเบกาตกลงทันทีครับเพราะเขาไม่มีงานทำและเขาเริ่มงานในวันที่11พฤศจิกายนปี 1919และเขาก็ทุ่มเทให้กับการสอนหนังสือจนเขามีชื่อเสียงโด่งดังดึงดูดนักศึกษามากมายเลยครับให้เข้ามาฟังการบรรยายของเขาอย่างล้นหลามแต่กระนั้นก็ตามครับแม้ว่านักศึกษาจะยอมรับเขาแต่เพื่อนร่วมงานที่เป็นอาจารย์ก็ยังเหยียดเขาอยู่ดีครับเพราะว่าเขาเป็นจันทานั่นเอง อัมเบกาเข้าใจถึงการกดขี่ของวรรณะครับเขาเลยจึงเริ่มเคลื่อนไหวที่จะต่อสู้เรื่องระบบวรรณะเรียกร้องให้ชาวอินเดียโดยเฉพาะพวกวรรณะสูงและอภิสิทธิชนเปลี่ยนทัศนคติครับและให้คำนึงถึงสิทธิของประชาชนโดยเฉพาะผู้กดขี่ ไล่เลี่ยกันเนี่ยนะครับเขาตัดสินใจลาออกก่อนหมดสัญญาจ้างพกทุนก้อนหนึ่งและย้ายไปเป็นข้าราชการในเมืองโคชักปุระตามคำเชิญของมหาราชชาหุที่1ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนสิทธิของจันทาน มหาราชองค์นี้เป็นคนหัวสมัยใหม่ครับและออกทุนให้อัมเบดการ์เขียนหนังสือและตีพิมพ์วารสารรายสัปดาห์ที่ชื่อว่ามุขนายกครับซึ่งตีพิมพ์ในบอมเบย์ในปี 1920 เป็นครั้งแรกอัมเบดการ์ใช้วารสารนี้ครับโจมตีนักการเมืองอนุรักษ์นิยมที่ไม่แยแสต่อเรื่องการกดขี่ของชนชั้นวรรณะแต่วารสารนี้ก็กลับปิดตัวลงในเวลาไม่อย่างรวดเร็วครับเพราะว่าขาดสภาพคล่องทางการเงิน แม้การเคลื่อนไหวจะเต็มไปด้วยปัญหาครับแต่เขาก็ไม่ละทิ้งความมุ่งมั่นเมื่ออัมเบดการ์นะครับ เก็บหอมรอมริบเงินได้จำนวนหนึ่งแล้วก็หยิบยืมเงินจากเพื่อนแล้วก็มหาราชเขาตัดสินใจไปเรียนต่อปริญญาโทและปริญญาเอกที่วิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และรัฐศาสตร์ลอนดอนที่ประเทศอังกฤษกลับไปเรียนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ พร้อมกับพยายามสอบเนติบัณฑิตให้ได้เขาใช้ชีวิตอย่างแร้นแค้นในอินเดียแบบอดมื้อกินมื้อถึง3ปีครับจนกระทั่งเรียนจบทั้งปริญญาโทปริญญาเอกแล้วก็จบเนติบัณฑิตเป็นทนายความจากประเทศอังกฤษด้วย อัมเบกากลับมายังอินเดียครับและด้วยวุฒิการศึกษาของเขาเขาทำงานเป็นทนายในศาลสูงในบอมเบย์ครับในปี 1924 และก็มีโอกาสที่ทำให้เขาได้ใช้กฎหมายนี่แหละในการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสเขาได้ทำตามความฝันอีกครั้งหนึ่งครับคือการเคลื่อนไหวเรียกร้องสิทธิในสังคมอินเดียให้เห็นปัญหาของวรรณะของระบบวรรณะซึ่งกดขี่และกดทับคนอินเดียอยู่ควบคู่กับการเรียกร้องอิสรภาพของอินเดียจากประเทศอังกฤษนั่นเอง อัมเบกาเห็นว่าระบบวรรณะเป็นสิ่งเลวร้ายครับและมันขัดขวางความก้าวหน้าของอินเดียอีกทั้งคำเรียกของ ผองชนผู้ไร้วรรณะอย่างจันทานคือการแสดงการรังเกียจเดียดฉันและการเหยียดเชื้อชาติดังนั้นครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการเหยียด อัมเบกาจึงเลือกใช้คำใหม่ครับชื่อว่าทลิตครับซึ่งมีความหมายว่าแตกหักหรือว่าสลายในภาษาสันสกฤตเพื่อใช้เรียกผองชนผู้ถูกกดขี่ในสังคมอินเดียซึ่งไม่เพียงชาวฮินดูเท่านั้นนะครับใครก็ตามที่เป็นคนด้อยโอกาสล้วนอยู่ในกลุ่มทลิตซึ่งก็คือจันทานผู้ด้อยโอกาสและผู้ถูกกดขี่ต่างๆทั้งหลาย ที่จะมาเรียกร้องสิทธิและ การยกเลิกการกดขี่ในสังคมหลากหลายวาระโอกาสครับอัมเบกาพยายามเรียกร้องต่อสู้สิทธิเสรีภาพให้กลุ่มผู้ด้อยโอกาสเช่นในปี 1927 อัมเบกาทำพิธีสัตยเคราะห์ครับดื่มน้ำในสระโชดานที่เมืองมหัดซึ่งสระน้ำนี้เป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ห้ามคนวรรณะต่ำมาดื่มปรากฏว่าอัมเบกาดื่มโชว์เลยครับซึ่งนี่คือการเรียกร้องสิทธิให้กับชาวทลิตที่สามารถเข้าไปดื่มน้ำในสระน้ำสาธารณะได้ช่วงแรกนะครับ อัมเบกาเนี่ยมีเจตนารมณ์ที่จะถอนรากถอนโคนระบบวรรณะไปเลยนะครับซึ่งปรากฏในหนังสืองานเขียนเขาอย่าง The Annihilation of Castes หรือแปลเป็นภาษาไทยคือวรรณวินาศเนี่ยนะครับซึ่งมันมีเนื้อหาที่รุนแรงก้าวร้าวมากและปลุกระดมคนชั้นล่างแล้วพวกผู้ ด้อยโอกาสให้เกิดการตระหนักรู้ให้เกิดภาวะตาสว่างและก็เรียกร้องสิทธิเสรีภาพของตนเอง อัมเบกาจึงกลายเป็นผู้นำของพวกชาวทลิตครับในการต่อสู้ล้มล้างระบบวรรณะและมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการเรียกร้องเอกราชให้อินเดียด้วยโดยเขาเป็นผู้แทนชาวทลิตครับในการเรียกร้องเอกราชรวมกับกลุ่มอื่นๆต่ออังกฤษ และเมื่อรัฐบาลอังกฤษเห็นด้วยกับอัมเบกาว่าทลิตควรมีสิทธิเลือกผู้แทนของตนเองเช่นชาวมุสลิมและชาวซิกส์ปรากฏว่าชาวฮินดูหัวอนุรักษ์กลับไม่เห็นด้วยครับเพราะเกรงว่าผู้นำชาวทลิตซึ่งมาจากชนชั้นจันทานเนี่ยจะก่อให้เกิดความแตกแยกจึงกดดันให้อัมเบกายกเลิกข้อเรียกร้องเรื่องผู้แทนชาวทลิตครับ อัมเบกาเนี่ยซึ่งกลัวว่าข้อเรียกร้องจะทำให้ชาวทลิตถูกคนฮินดูหมู่มากเพ่งเล็งนะครับเขาเลยตัดสินใจยอมถอนข้อเรียกร้องครับแล้วก็ยอมถอยลงมาก้าวหนึ่งครับเพื่อให้เกิดความประนีประนอมมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทำให้อัมเบกาเห็นว่าภายใต้กรอบของศาสนาฮินดูมันไม่มีทางเลยครับที่ชาวทลิตหรือพวกจันทานหรือพวกด้อยโอกาสจะสามารถยกสถานภาพตัวเองกลับขึ้นมามีชีวิตเหมือนกับที่ชาวบ้านเหมือนกับที่มนุษย์คนหนึ่งควรจะมี อัมเบกาตัดสินใจครับละทิ้งความเชื่อทางศาสนาฮินดูและไปนับถือศาสนาอื่นครับตัวแทนศาสนาทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นอิสลามซิกและคริสต์ต่างพยายามเกลี้ยกล่อมครับเพราะอัมเบกาถือเป็นบุคคลสำคัญและคิดดูว่าถ้าการอัมเบกาเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอื่นชนทลิตก็จะตามไปด้วยและกลุ่มทลิตกลุ่มจันทานและกลุ่มเรียกกลับมันคือกลุ่มชนที่ใหญ่ที่สุดของอินเดีย พวกเขาก็จะได้เปรียบแต่ปรากฏว่าอัมเบกาปฏิเสธข้อเสนอของกลุ่มศาสนาต่างๆอย่างนิ่มนวลครับ ในปี 1947 หลังอินเดียได้รับเอกราชจากอังกฤษครับอัมเบกาได้รับเชิญจากพรรคคองเกรสให้เข้าร่วมคณะรัฐมนตรีของเยาวาฮาราลเนรูนายกรัฐมนตรีคนแรกของอินเดียครับในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและก็ประธานกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญอินเดียร่วมกับสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมด296คนซึ่งส่วนใหญ่มาจากพรรคคองเกรสและยังมีคนทลิตถึง29คนครับได้เข้าไปช่วยในการร่างรัฐธรรมนูญ อัมเบกาในฐานะประธานยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับได้ทำให้รัฐธรรมนูญอินเดียกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ในการสร้างสังคมอินเดียใหม่ครับซึ่งประชาชนทุกคนจะเสมอภาคกันด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญอินเดียคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของอินเดียชาวอินเดียทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนับถือศาสนาการยกเลิกระบบวรรณะและการยกเลิกการเลือกปฏิบัติทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในชาติศาสนาเพศเชื้อชาติภูมิลำเนาวรรณะอะไรไม่ใช่เหตุผลในการที่จะกีดกันหรือการเลือกปฏิบัติหรือการถูกกดขี่เหล่านี้คือมรดกสำคัญครับซึ่งทำให้อัมเบกาได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่งรัฐธรรมนูญอินเดีย อัมเบกานะครับยังให้อินเดียมีระบบโควต้าในระบบราชการโรงเรียนและมหาวิทยาลัยครับเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ด้อยโอกาสและลดความเดือดร้อนในสังคม นี่คือการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเขาเลยครับในการต่อสู้เพื่อความเสมอภาคของคนอินเดียโดยอาวุธชิ้นเดียวที่อัมเบกามีก็คือกฎหมายนั่นเองครับ ถึงอย่างนั้นก็ตามครับอัมเบกาอาจจะทำอะไรได้หลายอย่างแต่รัฐธรรมนูญอินเดียเขาไม่ได้ร่างคนเดียวมันมีคนอื่นช่วยกันร่างและมันต้องมีการประนีประนอมเกิดขึ้นและสังคมอินเดียมันมีความหลากหลายมหาศาลมากต้องเข้าใจนะครับอินเดียมีศาสนาเป็นหมื่นนะครับไม่ใช่แค่พุทธคริสต์อิสลามฮินดูอย่างที่เราเข้าใจเขามีศาสนายิบย่อยภาษาที่ใช้ก็เป็นพันภาษา ชนชาติที่อยู่ในนั้นก็ไม่รู้จะกี่หมื่นชนชาติเพราะฉะนั้นมันต้องมีการประนีประนอม และด้วยเหตุนี้ครับรัฐธรรมนูญอินเดียถึงแม้ว่าอัมเบกาจะเป็นประธานร่างแต่มันเขาไม่ได้ร่างเองทั้งหมดและมันก็ไม่ได้ดั่งใจเขาไปสักทุกส่วนหลายส่วนเขาจำเป็นต้องประนีประนอมครับและแน่นอนว่าในเมื่อรัฐธรรมนูญมันอาจจะให้ไม่ได้เต็มที่อย่างที่เขาคาดหวังแต่อย่างน้อยมันก็ปูทางเริ่มมาแล้วและเขาก็ได้ใช้โอกาสนี้แหละในการแสวงหาที่จะทำให้ชาวทลิตหรือกลุ่มผู้ด้อยโอกาสในสังคมเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น ในฐานะรัฐมนตรียุติธรรมครับ อัมเบกาได้ผลักดันร่างกฎหมายที่ชื่อว่า Hindu Code Bill ครับหรือกฎหมายฮินดู คือเพื่อที่จะแทนที่เอากฎหมายเนี้ยมาใช้แทนที่การปฏิบัติ ทางจารีตฮินดูคือแต่เดิมเนี่ยการปฏิบัติทางสังคมเนี่ยเขาจะใช้จารีตฮินดูในการปฏิบัติใช่ไหมครับ ซึ่งไอจารีตฮินดูเนี่ย มันมีความเหลื่อมล้ำอยู่มากๆทีเดียวเช่นการให้ผู้หญิงตกเป็นเบี้ยล่างคือเหมือนทาสในครัวเรือนอะ หรือการปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียมเรื่องการแต่งงานการเลี้ยงลูกหรืออะไรก็ตามแต่ กฎหมายนี้นะครับมันจะเป็นการมอบสิทธิทางเศรษฐกิจและสังคมให้กับผู้หญิงที่จะเท่าเทียมกับผู้ชายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องมรดกการแต่งงานและเศรษฐกิจ ร่างกฎหมายนี้จะเข้ามาแทนที่จารีตฮินดูครับซึ่งทำให้ผู้หญิงและคนรุ่นใหม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกชีวิตของตัวเองและห้ามการเอาศาสนามากดขี่หรือกดดันคนในครอบครัวแต่ถ้าว่าร่างกฎหมายนี้ไม่ผ่านสภาครับ ทั้งๆที่มันเป็นร่างกฎหมายดีและอเมริกาใช้กฎหมายในการ ผลักดันอย่างถูกต้องด้วยนะครับแต่เพราะว่าสมาชิกสภาส่วนใหญ่ในตอนนั้นเป็นพวกฮินดูหัวอนุรักษ์ครับและพวกเขาก็ต่อต้านอาเบกาต้องลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีในปี 1951 และในปีต่อมาครับเขาลงสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่แน่นอนครับเขาแพ้การเลือกตั้งเพราะว่าเขาต้องเลือกตั้งท่ามกลางกลุ่มผู้นับถือฮินดูจำนวนมากแต่กระนั้นเองครับด้วยความสามารถและสิ่งที่เขามีเยาวฮาราเนรูได้แต่งตั้งให้เขาเป็นสมาชิกวุฒิสภาในปีเดียวกันและเขาก็กลายเป็นวุฒิสมาชิกตลอดชีพของอินเดียซึ่งทำให้เขามีแรงในการผลักดันกฎหมายชั่วชีวิตของเขาเลยทีเดียว หลังจากอาเบกาใช้เวลาศึกษาลัทธิการเมืองและศาสนาอยู่นานพักหนึ่งเลยครับเขาตัดสินใจที่จะหันหน้าเข้าสู่ศาสนาพุทธครับซึ่งเป็นหนทางใหม่ในการปลดแอกชาวทลิตจากระบบวรรณะครับเหตุผลเพราะว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ไม่มีการกำหนดระบบวรรณะนั่นเอง แต่อย่าเพิ่งตีปีกนะครับว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่เห็นทุกคนเท่ากันมันมีแค่การไม่เห็นด้วยกับระบบวรรณะนะครับในรายละเอียดปลีกย่อยมันยังมีรายละเอียดอีกกับการปฏิบัติต่อผู้หญิงหรือการปฏิบัติต่ออะไรก็ตามแต่เอาเป็นว่าในพื้นฐานศาสนาพุทธไม่มีระบบวรรณะเพราะฉะนั้นครับในราวปี 1950 อัมเบกาเดินทางไปประเทศศรีลังกาครับเพื่อเข้าร่วมประชุมองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์โลกและประกาศว่าเขากำลังเขียนหนังสือเกี่ยวกับพุทธศาสนาและเมื่อเขียนเสร็จเขาจะเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธอย่างเป็นทางการจากนั้นในปี 1954 ครับเขาเดินทางไปเมียนมาครับเพื่อเข้าร่วมการประชุมองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์โลกที่กรุงย่างกุ้งและต่อมาในปี 1955 เองครับเขาก็ได้ก่อตั้งพุทธสมาคมแห่งอินเดียขึ้นมาครับ แต่ทว่าในปี 1956 สุขภาพของอัมเบกาก็ย่ำแย่ลงครับด้วยโรคเบาหวานเขากลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ในกรุงเดลีครับและสายตาของเขาก็แย่ลงอันเป็นผลข้างเคียงจากโรคเบาหวานถึงกระนั้นก็ตามครับอัมเบกาได้อุทิศช่วงชีวิตสุดท้ายของเขาให้แก่พุทธศาสนาครับโดยเขียนต้นฉบับหนังสือชื่อว่า The Buddha and His Buddha and His Dhamma นะฮะก็คือพุทธเจ้ากับพระธรรมจนกระทั่งหนังสือเล่มนี้จบนี่คือการตีความศาสนาพุทธแบบใหม่เลยครับโดยไม่อิงกับนิกายเถรวาทหรือแม้กระทั่งมหายานเป็นพุทธศาสนาใหม่ในอินเดียซึ่งถือกำเนิดและเรียกว่าพุทธนวยานครับเป็นเรียกว่าพุทธแนวทางใหม่ซึ่งก็คือศาสนาพุทธในอินเดียปัจจุบันนั่นเองนะฮะปีเดียวกันนั้นครับตรงกับปี ก็ปีบ้านเราก็จะตรงกับปี 2499 ก็คือเป็นปี อินเดียเขาจะนับปีเร็วกว่าเรานะครับก็ 2500 ก็คือปีที่มีการเฉลิมฉลองพุทธศาสนาอายุครบ 2,500 ปีก็ได้มีการจัดเฉลิมฉลองวนเวียนตามรัฐต่างๆในอินเดียถึง1 ปีเต็มโดยมีอัมเบกาเป็นผู้ผลักดันด้วยนะครับรัฐบาลอินเดียได้อนุมัติงบประมาณเพื่อช่วยเหลือศาสนาพุทธในด้านต่างๆครับเช่นการตัดถนนเข้าสู่พุทธสังเวชนียสถานการสร้างธรรมศาลาอำนวยความสะดวกแก่ผู้มาร่วมงานพุทธชยันตี การจัดทำพิมพ์หนังสือพุทธศาสนาหรือการจัดหนังสือวิชาการด้านพุทธศาสนานั่นเอง ในงานฉลอง พุทธยันตีนะครับที่เมืองนาปุระรัฐมหาราชในวันที่ 14 ตุลาปี 1956 เนี่ย อัมเบกาได้นำชาวทลิตกว่า 500,000 คนเข้าพิธีปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะพร้อมกันครับโดยข้อปฏิญาณตนมีทั้งหมด 22 ข้อและก็มีอยู่ข้อหนึ่งครับเขียนว่าข้าพเจ้าเกิดมาในตระกูลที่นับถือศาสนาฮินดูแต่ข้าพเจ้าจะตายในฐานะพุทธศาสนิกชน เพียง 3 เดือนหลังพิธีประกาศตนเป็นพุทธมามกะครับอัมเบกาได้เสียชีวิตอย่างกระทันหันในเช้ามืดของวันที่ 6 ธันวาคม ปี 1956 ครับด้วยอาการหัวใจวาย เป็นการสิ้นสุดชีวิตของนักต่อสู้เพื่อปลดแอกระบบวรรณะบิดาแห่งรัฐธรรมนูญและผู้ฟื้นฟูศาสนาพุทธในอินเดียครับในฐานะนักต่อสู้เพื่อปลดแอกระบบวรรณะอัมเบกาทำได้ดีเยี่ยมเลยนะครับและทำให้เขา เท่าที่เขาจะสามารถทำได้ภายใต้กรอบของสังคมฮินดู ในฐานะบิดาแห่งรัฐธรรมนูญอินเดียอัมเบกาได้ทำให้ประชาชนอินเดียมีสิทธิเท่าเทียมกันอีกครั้งภายใต้กฎหมายและยืนยันว่ากฎหมายมีไว้ใช้เพื่อปกป้องและคุ้มครองประชาชนครับและในฐานะผู้ฟื้นฟูศาสนาพุทธในอินเดียอัมเบกาได้อุทิศตนเพื่อฟื้นฟูศาสนาพุทธให้หวนคืนสู่แผ่นดินอินเดียอีกครั้งหนึ่ง คุณูปการมากมายต่อชาวอินเดียนี่เองครับทำให้จันทานคนนี้ได้รับการยกย่องและได้รับการเคารพจากคนอินเดียจำนวนมากและผู้คนก็เรียกเขาว่าบาบาซาเฮมครับซึ่งแปลว่าพ่อซึ่งเป็นผู้นำความรู้และสังคมสมัยใหม่มาสู่อินเดียนั่นเองละครับ เอาละฮะเรื่องราวของดร.อัมเบกาก็ถือว่ารวบรวมมาในรายละเอียดก็น่าจะครบถ้วนดีแล้วนะครับคือจริงๆแล้วถ้าเราคือในประเทศไทยเรามักจะเขียนอัมเบกาแค่ชาวพุทธตัวอย่างใช่ไหมครับแล้วไปโขงงานที่พุทธศาสนาแล้วมองว่าเป็นพุทธศาสนาพุทธอะไรอย่างนี้แต่ถ้าให้มองในรายละเอียดจริงๆการนับถือศาสนาพุทธของอัมเบกาเป็นเรื่องของการเมืองและก็เรื่องของสังคมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วเราก็เห็นได้ชัดครับว่าศาสนาก็ไม่ใช่สิ่งที่สวยงามเสมอไป หลายมุมของศาสนาก็มีมุมที่โหดร้ายอย่างเช่นกรณีระบบวรรณะซึ่งถ้าใครไปอินเดียหรือศึกษาระบบวรรณะอินเดียจริงๆจะบอกว่ามันโหดร้ายจริงๆนะครับและในสิ่งหนึ่งที่อัมเบกาทำมาตลอดนั้นอัมเบกาทำให้เห็นครับว่ากฎหมายมีไว้ใช้เพื่อคุ้มครองและปกป้องประชาชนไม่ได้ใช้เป็นเครื่องมือเพื่อของอภิสิทธิชนหรือกลุ่มชนใดกลุ่มคนหนึ่งโดยเฉพาะดังนั้นครับกฎหมายที่แท้จริงควรมีไว้เพื่อประชาชนและใช้เพื่อประโยชน์ของประชาชน นะฮะก็เป็นสิ่งที่เป็นมรดกที่ดร.อัมเบกาทิ้งเอาไว้ให้ครับเอาละฮะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามตอนอื่นของ The PANNAVIT รวมถึง The Cloud Channel ด้วยสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ